เออ กูเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยทำไมโดนกระสุนยิงแล้วไม่เป็นไร เออ โอเคครับผู้ชมพี่เกม เราจะมาเล่นเกมยากุซ่าภาค 3 นะ part ที่ 18 นะครับ มาดูซิว่า Morning Glory เป็น โอ้โห โอ้โห เละ ไม่เหลือเลย เหลือหลังคาไว้มันเหลือไว้ทำไมวะ โอ้บ้านที่เด็กๆต้องมานั่งอยู่ข้างนอกกัน มิเกล แล้วมึงไม่พาเขาไปโรงพยาบาลล่ะ มาช้าไป ถึงจะไม่มีรีสอร์ทแล้ว แต่มันก็ไม่เหลือสถานรับเลี้ยงเหมือนกันนะวะ ทามาชิโร่ เอ้ย ทามิยะ
おじさん。
คุณลุง
おじさん。
เฮ้ย
怖かったよ。
น่ากลัวมากเลย มิเกล
ちょっといいか。
ขอตัวเดียวนะ
兄貴。
ลูกพี่
ミキオは？
มิเกล เป็นไงบ้าง
ミキオ。
มิเกล
ミキオ。
มิเกล เฮ้ย ยังไม่ตาย
ミキオ。ミキオ。
おじき。
พี่ใหญ่
すみません。
ขอโทษครับ
あ、朝顔が。
ผมหยุดมันไม่ได้ มันไม่ใช่
いいんだ、そんなことは。
ความผิดนายหรอกนะ
気にするな。
อย่าเพิ่งพูดเลย
おじき。
พี่ใหญ่ ว่าไง
親父。
บอส
親父を
ช่วยบอส
頼みます。
ด้วยครับ
分かってる。
เข้าใจแล้ว
中原は絶対に
ฉันจะพานาการะกลับมา
俺が連れ戻す。
ฉันสัญญา
よか。
งั้นเหรอครับ อ้าว เดี๋ยว
ミキオ。
มิเกล
ミキオ。
เฮ้ย
おい、ミキオ。
ตายเหรอ
くそ。
เอ้า
嘘でしょ。
ไม่จริงใช่ไหม
お兄ちゃん。
ミキオ！
ถึงมาตอนนี้เหรอรถพยาบาล
もしもし。
ฮัลโหลครับ
本当ですか？
จริงเหรอครับ เดี๋ยว
はい。
ครับ ทำไมเสียงดีใจงั้น
そうですか。わかりました。
เหรอครับเข้าใจแล้วครับ
よろしくお願いします。
ขอความกรุณาด้วยครับ
それじゃ。
แค่นี้ครับ รอดเหรอ
ミキオ、
ไม่เกี่ยว
一命は取り留めたようです。
หัวใจกลับมาเต้นแล้วครับ
そうか。
งั้นเหรอ
はあ、よかった。
ใครชั่ว เข้าใจกันอยู่สองคนเนี่ยนะ
それじゃあ
งั้น
俺はそろそろ行く。
ก็คงถึงเวลาฉันต้องไปแล้วจะไปช่วยบอสงั้นเหรอครับ
親父のところですか？確か琉球街の外れの
พวกนั้นอยู่ที่สนามวัวด้านนอกตัวเมืองใช่หรือเปล่า
闘牛場だったな。はい。
ครับ
1年前から玉城組がアジト代わりに使ってる場所です。
ทามาชิโร่ใช้ที่นั่นซ่อนมาเป็นปีแล้วครับ
わかった。
เข้าใจแล้ว
兄貴、
ลูกพี่ครับ
俺も
ให้ผม
お供します。
ไปด้วยเถอะครับ
ダメだ。
ไม่ได้ นะ
お前も足を撃たれてるんだ。
นายโดนยิงมา
すぐに病院に行け。
รีบไปหาหมอซะ
兄貴、でも俺。
ลูกพี่แต่ว่า
ダメだと言っているだろう。
ก็บอกว่าไม่ได้ไงเล่า
今ついてきても
ถ้านายมากับฉันตอนนี้
犬死にするだけだ。
นายอาจจะตายก็ได้นะ
兄貴。
ลูกพี่
カムロ町の時とはわけが違う。
นี่มันไม่เหมือนที่เขามารู้โชว์นะ
今回は
ถึง
連れてはいけない。
เวลาที่ฉันจะต้องไปคนเดียวแล้วแต่ว่าผม
でも俺は竜道一家の若頭です。
เป็นกัปตันของตระกูลริวโดะนะครับ
子分やられて親拉致られて
หัวหน้าถูกจับไปความภาคภูมิใจผมพังไปหมด
おとなしくしてるわけにはいかないんだ。
แล้วคุณยังจะให้ผมนั่งเฉยๆอยู่เหรอ
俺だって
ผมขอร้องละ
一人前の
ให้ผมไปด้วยเถอะครับ
男になりたいんだ。
ให้ผมได้พิสูจน์ว่าผมเป็นลูกผู้ชาย
気持ちはわかる。
ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายแต่ว่า
だが今じゃないはずだ。
มันไม่ใช่ตอนนี้
死ぬと分かってて戦うのが
การเอาชีวิตไปทิ้งโดยไม่มีเหตุผลน่ะ
一人前の男ってわけじゃない。
นั่นเหรอ วิธีที่จะเป็นลูกผู้ชายของนาย
男なら
รอไปก่อน
命を張る場面はきっと来る。
เวลาของนายจะต้องมาถึงน่ะ
お前にその時が来たら
เวลานั้นเมื่อเวลานั้นมาถึง
思い切りやればいい。
นายก็พร้อมที่จะเหนี่ยวไก
今は
ตอนนี้น่ะ
俺を信じろ。
ต้องเชื่อใจฉันเท่านั้น ไปคนเดียวอีกแล้ว โอเค ต้องไปช่วยนากาฮาระออกมานะจากพวกทามาชิโร่ โอเคครับต้องเตรียมพร้อม ไปสถาน อะไรนะ ไอการแข่งวัวกระทิงนะครับ ต้องเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปนะครับ งั้นเดี๋ยวขอตัดมา แล้วกันนะ โอเคไปกันดีกว่า มา ตรงถึงที่มาแล้ว มีแต่วัว วัวหรือกระทิงนั่น ใส่ชุดเป็นซานตาคลอสเลย
<laughs> またお前か。
แกอีกแล้วเหรอ
やっと会えたな。
อยากเจออยู่พอดีนากาฮาระอยู่ที่ไหน
中原はどこだ。
เสียงคำรามยังกระเสือ
まあまあ、そう焦るな。
ใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งโมโห
こっちは一年ぶりの再会を楽しみにしてたんだ。
เดี๋ยวก็ได้เจอหน้ากันแล้ว
峰会長に
มิเน่บอกฉัน
お前に会わせてやるって聞いたときは
ว่าเราจะได้พบกัน
嬉しすぎて鳥肌が立ったよ。
ฉันนี่ตั้งตารอเลย แล้วมิเน่ล่ะ
峰はどこだ。
มิเน่อยู่ไหน
<laughs> とっくに帰ったよ、
หายไปสักพักแล้ว
東京にな。
ของโตเกียวหรอมั้ง
俺の役目はあの養護施設をぶっ壊すこと。
งานเดียวของฉันคือการทำลายสถานรับเลี้ยงเด็กนั่น
それに
แล้ว
あんたの足止めだ。
ก็ลังนายไว้ที่นี่
あんたをここで殺せば
ถ้านายตายที่นี่แล้วก็
白鵬会から10 億。
หาคูโฮจะให้ฉันกลายเป็นเศรษฐี
ついでに竜道一家を潰せば
แล้วถ้าฉันจัดการขั้วเรียวโก
沖縄は全て俺のもんだ。
โอกินาวาก็จะเป็นของฉันเพียงผู้เดียว
貴様。
ไอ้สารเลว
ま、時間はたっぷりあるんだ。
เอาเถอะ เรามีเวลาเหลือเฟือเนี่ย
あとはゆっくり楽しもうじゃねえか。
ค่อยๆมาสนุกกันดีกว่าไหม โอ้โห วัวตัดหน้าม้าด้วย
中原。
นายเอาละ
桐生。
เร็ว
<laughs> いい絵じゃねえか。
ก็ดีแล้วนี่
昔はブイブイ言わした極道者と
ตาเฒ่ากับวัวกระทิงแก่ๆ
闘牛の対決。こりゃ見ものだぜ。
ตลกร้ายดีเนอะ
玉城。
ทามาชิโร่
お前。
แก
ちょっと待て。
ช้าก่อน
闘牛ってのはな、
นายอาจจะไม่รู้นะ
銃の音に敏感に反応する。
แต่นะวัวน่ะมันไวต่อเสียงปืนมาก
もし俺がこの銃ぶっ放したら、
แค่แก๊กเดียวเท่านั้นพวกมัน
中原に向かって突っ走る。
ก็จะฉีกเพื่อนนายเป็นชิ้นๆ
それでもいいのか。
หรือจะเอาอย่างนี้ล่ะ
中原の始末は後回しだ。
ลืมเรื่องนากาฮาระไปก่อนดีกว่านะ
まずはお前を血祭りにして、
เขายังมีเวลาเล่นกับเพื่อนใหม่อีกเยอะ
その後たっぷり闘牛と遊ぶとしようじゃねえか。
ถ้านายยังหายใจอยู่ได้นะ แค่นี้เหรอให้กูสู้วัวกระทิงเป็นร้อยเองจะดีสักกว่า
そうはさせねえ。
อ๋อแค่นั้นละเว้ย
誰だ？
ใครวะ มาจนได้ แล้วพาซากิมาด้วย
すみません兄貴、
ขอโทษด้วยครับลูกพี่
怒らないでください。
อย่าโกรธผมเลย
お嬢が
คุณหนูน่ะ
お嬢が一人でここに行こうとするもんで。
คุณหนูอ่ะเธออยากจะมาที่นี่ด้วยตัวเอง
力也。
นิกิยะ
先。
ซากิ
何しに来やがった、この死に損ないが。
แกอยากจะได้อะไรกระสุนอีกนัดหรือไงวะ
玉城、
อามาชิโร่
もう警察には連絡済みだ。
ตำรวจกำลังจะมาถึงที่นี่
10 分もすりゃお前がここになだれ込んでくるぜ。
ภายใน10 นาทีพวกแกถูกล่อไว้หมดแล้ว
なんだと？
อย่าว่าไงเนาะ
お前みたいなやつは
เพราะว่ายังการอ่ะ
兄貴や親父が相手にするような価値ねえんだよ。
ไม่ไปทางเทียบบอสหรือลูกพี่คิริวได้หรอกเว้ย
くそが。
เฮ้ยหมา
そうか。
งั้นเหรอ
お前ら中原が死ぬとこ、
แกคงอยากเห็นบอสของแก
よっぽど見てえらしいな。
กลายเป็นชิ้นๆงั้นสินะ
それなら望み通り、
ถ้าอย่างนั้น
見せてやるよ。
ก็แหกตาดูซะให้พอใจ
中原、
นายก็ฮัลโหล
てめえと竜道一家は
จุดจบของแกและตระกูลเรโด
これで終わりだ。
มาได้แค่นี้ละเว้ย
親父！
บอสนากาฮาระ เอาแล้วหนึ่งตัว คุณพ่อ
お嬢。
คุณหนู อันตราย มาเว้ยพลังเต็มเปี่ยมจากลูกสาว เอาไงเอาไง บอส
中原。
โคตรเก่ง
なんだと？
อะไรวะน่ะ
玉城、
อามาชิโร่
久々に思い出したぜ。
ฉันเนี่ยไม่ได้รู้สึกดีแบบนี้มาหลายปีแล้วโว้ย
街で暴れ回った頃の
เมื่อที่ฉันปกครองตั้งแต่สมัยยังเป็นหนุ่มๆ
自分をよ。
チッ。
桐生、
คิริว
桐生、
คิริว
俺は平気だ。
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก
そっちはお前に任せた。
มาจัดการพวกมันให้ฉันทีเข้าใจแล้ว
力也、
เด็กกิยะ
はい。
ครับ
警察が来るまで
นานแค่ไหนกว่าตำรวจจะ
あと何分だ。
7、8 分です。
มา 8-7 นาที
じゃあそれまでにこいつら全部片付ければいいんだな。
เวลาเหลือเฟือ พอที่เก็บขยะพวกนี้ครับ
はい。
時間がね
เวลามันไม่ค่อยมีเลย
え。遊びは一切なしだ。
เข้ามาพร้อมๆกันเลย
さっさと片付けさせてもらうぜ。
มาจบเรื่องนี้กัน
じ上等だ。
อย่ามาอวดดีนะ
てめえら、
เฮ้ยพวกแก
こいつをぶっ殺せ！
จัดการมันซะ อันนี้แหละ จะเก็บพวกเองให้เรียบไอคนไหนที่ใช้ค้อนปอนทุบ มิกกี้โอะ ฮือ อาวุธครบมือหมาเนี่ย เออเออเออ เออเออ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาเอาเอา มาเน่ โดนกันไปอ้าวแล้วมันหายไปไหนกันหมดอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะโอ้โหเมื่อกี้อยู่ตั้งเยอะ ฟาดไม่โดนใครสักคนเลยเหรอมันเป็นไปได้ยังไงวะ เออเออ เออเออ เออโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่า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  แล้วมัน นึกว่าจะไม่ตีกันซะแล้ว เออไม่โดน เออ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  เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยโคตรมันมามามา โอ้ยเออเอาเอาเอา เอาเออเออ เออ เออเออ เออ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 เอาไว้ ช่วยเพื่อนดีนะช่วยเพื่อนกันดีนะ อืมอืม อะไรหรอกเออเออ เออเออเออ เฮีย เออ เอออยากโดนเหมือนเพื่อนหนึ่งหรือเปล่า มา คาตานะเล่มยาวเออเออเออ เออเออ เออ ฟันฟัน ฮ่า เออเออเออย่อย่อ เออเออเอาเด้เออฮือเออฮือเออฮือ เออฮือเออฮือเออฮือ เออเออฮือเออฮือ เออ เออ ยืมหน่อย ทิ่มเข้าไป ทิ่มเข้าไปทิ่มเข้าไป นากาฮาระ เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย วัวตัวเดียวมาเดี๋ยวช่วย มาแล้ว ฮือเฮ้ ฮือ หัวทิ่ม กดไม่ทันละเนี่ย แล้วมึงมาไหม มึงอ่ะมีปัญหาเหรอนี่ไงนี่ไงโอ้ย เออเออเออ เออเออ เออ โอเค มันต้องโดบกันหน่อย เออ อืม เออ เออเออ ยังไงพี่ลุกขึ้นมาเออทุบเข้าไปอีอีอีไอ้ไอ้โอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยเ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 อ้ยโอ้ย เออกูเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยทำไมโดนกระสุนจริงเราไม่เป็นไรเออ โอ้ย เออแทงไปเลย เออ เออ มาอย่าให้กลัวจริงนะอย่าให้กลัวจริงนะเอาไว้ เอาด้วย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 ทุบหัวทุบหัวทุบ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  เออโอ้ยเออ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  เออโอ้เออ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 โอ้ยเอาด้วยเออมาดิมามาดิมาดิ อะไร เอา แล้วมึงไม่ลงมาช่วยลูกพี่มึงแต่แรกอ่ะ มิกเซอร์โอ้ย โอ้ย โอเคเก็บอาวุธโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเก็บสิเก็บสิให้มึงเก็บกูให้มึงเก็บเออ โอ้ย เออโอ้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 ปืนมึงทีนี้มึงไม่ใส่ลูกกระสุนบ้างอะ ทีอย่างนี้มึงไม่ใส่ลูกกระสุน เออเออ ใส่แล้วตีตีตีโอ้ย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  เออเออเออเอา โอ้ยโอ้ย มึนมึน อืม อืมเออ เออ เออเออเออ เออ เออเออเออ โอ้ยโอ้ย ไอ้กูกด เลือดไม่ได้ ทำไมกันวะ ทำไมต้องบังคับกัน ไม่โดนหรอกเว้ย ไอ้ยา อ้อยเออ เออเออเอออ้อย ยิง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 เต็มเต็มไอ้ไอ้ไอ้ เออเอออืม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  ลุกเอาเจ้า มึง ไอ้ปืนช็อตไฟฟ้า เอ้ยโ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 อ้ยเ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 อ้ยตายแล้วโอเค ทุบเข้าไปเอ้ยนี่ไงดอกนี่โอ้ยเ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 ฮ้ย เอ้ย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 โอ้ย เอ้ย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  ไม่โดน เอ้ยเอ้ยโอ้ยอันนี้โดนแล้วล่ะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยังไม่โดนหรอก โอ้ย เริ่มเจ็บ อ๋อย่า เออเออ เออ เออ ใส่ให้เต็มที่ เจอนี่ หมุนเตะ เท่ไหมชอบท่านี้มากเฮ้ยอะไรอีก มาอีกแล้วเหรอลูกน้อง คราวนี้มีปืนด้วยได้เลยปืนด้วยเป็นของเรา โอ้ยโอ้ยเออโอ้ยเออเออเออโอ้ยเอาปืนมึงมา ไอ้เอ้ย เฮ้ยไอ้ เออ โอ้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 ได้ ยิงแม่งยิงไปดิ เฮ้ย มา ย่า จับยกโยนแล้วกระโดดถีบโดนลูกน้องกระเด็นกันไปหมด อย่าเพิ่งยิงโอ้ย หัวทิ่ม เออเออเออโอ้ยเออ โอ้ยเออเออเออ เออเออเออ เออ เออ โอ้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 โห เออ เออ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  อ๋ออ๋อ โอเคดาบมา โอ้ย เออเออเออ ลุกลุกลุกเออเออเออ เออเออเออ ทิ่มไม่โดนอ้าวเออเออเออ เอาอีกที หลบเก่ง เงยเงยเงย เออไม่โดนโอ้ยเออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อะไรอีก มาอีกแล้วล่ะลูกน้อง เยอะเนาะมันไม่เข้ามาทีเดียวละ คราวนี้ตัวเบลเลอร์กันเลยเว้ย โอ้ย เฮ้ยหลบได้เว้ยเฮ้ยโอ้โหหลบไม่ได้เว้ย เออเออเออ เออเออถ้าเก็บลูกพี่เองก็พอ แค่นั้นแหละ ตายซะ ล้มแบบนี้เดี๋ยวมันก็ฟื้นอีก
これくらいでへたばっちまう
ฉันดีใจนะที่มันอยู่คนเดียวที่นี่
お互い年だな。
เหมือนว่าเราจะยังไม่แก่ไปนะ
一緒にするな。
แบบนั้นมันเข้าตัวเองนะ
酒。
ซากิ แล้วมึงก็ มันยังไม่ตายขี้เร็ว
お前
ฉัน
喋れるように。
ภูมิใจในตัวเธอนะ
心配かけて。
ผมเป็นห่วงสินะ
ごめんな。
ขอโทษด้วย ข้างหลังมึงขี้เร็ว มันมีปืนด้วย เอาแล้ว
力也！
敵に背中見せんのは
หันหลังให้ศัตรูกันเหรอ
素人のやるこった。
คิดจะยอมกันหรือไง
これで
เท่านี้
お前も終わりだ。
แกก็จบแล้ว เอา
一足
ดูเหมือนครั้งนี้ฉันจะมาช้าไป
遅かったか。
力也。
撃たれちゃった
ผมคิดว่าเขา
みたいです。
เข้าใจแล้ว
兄貴。
ลูกพี่
自分
มันดู
どこを
เป็นยังไง
撃たれたんですか？
บ้างล่ะครับ
大丈夫。
ไม่เป็นไร
大丈夫だ。
ไม่เป็นไรหรอกนะ
こんな傷
แค่แผล
すぐに良くなる。
ถลอกเองนะ
しっかりしろ。
นี่ทำใจดีไว้
しっかりしろ。
ทำใจดีไว้ มาแล้วเพลงมาแล้วกู
兄貴。
ลูกพี่ครับ เท่านี้
これって
ตอนนี้ผม
俺
ก็ตาย
命にって
อย่างมีเหตุผล
やつなんすかね。
แล้วใช่ไหม
俺は
ผมช่วย
兄貴を
ลูกพี่ไว้
守ったん
ใช่ไหมครับ
すよね。なら
เท่านี้
俺は
ผม
それでいいや。
ก็พอใจแล้ว
力也。
ลิกิยะ
お前。
ใช่แล้ว
俺
ผมน่ะ
楽しかったっす。
สนุกมากเลยนะครับ
兄貴に
ที่ได้อยู่
会えて。
กับลูกพี่
おい、力也。
เฮ้ยลิกิยะ
何言ってんだ。
อย่าพูดอะไรอีกเลยนะ
これで
เท่านี้ผม
俺も
ก็จะได้
一人前の
เป็นลูกผู้ชายแล้ว
男かな。
ใช่ไหมครับ
力也。
รถพยาบาลมึงอยู่ไหน
兄
ลูกพี่
兄貴は
ลูกพี่
かっこいい。
เป็นชายที่โคตรเท่
さ
เท่
最高に
เท่ที่สุดเลย
力也。
絶対に
สัญญากับผมนะครับ
ミネ
เรื่องของ มิเนะ
やつ。
ミネか。
มิเนะเหรอ
ミネになんだ。
มิเนะทำไม
負けない。
อย่าให้เขาชนะ
わかった。
ฉันสัญญา
わかったから死ぬな。
ฉันสัญญานะแต่
死ぬな、力也。
อย่าตายนะลิกิยะ
すみません。
ขอโทษด้วยครับ
兄貴。
ลูกพี่
力也。おい、力也！おい、お前何勝手に死んでんだ、おい。
ใครให้นายมาตายก่อนฉัน
俺は許さねえぞ。
ฉันไม่อนุญาต
力也！返事をしろ、力也！
ลุกขึ้นมาเซ่ลิกิยะ จบแล้ว โอเค ก็จบเพียงที่นี้ก่อนแล้วกันนะยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย